รัฐมนตรีต่างประเทศกับรองนายกเนี่ยควรควบหรือไม่ควบ
จำเป็นไหม
ครับ
นะครับ
เออ
จำเป็นไหม
คำตอบคำตอบนี้จะไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่าท่านนายกกับตัวคุณปานปรีย์เองได้แถลงไปหมดแล้ว
ครับครับ
นะครับแต่ต้องทำความเข้าใจว่าลักษณะการควบเนี่ยเป็นผลผลิตของรัฐบาลรัฐประหารถ้าเราย้อนกลับไป
ครับ
เพราะว่าเขาใช้ทหารขึ้นมาเป็นรองนายกเพื่อคุมงานของระบบราชการทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวรองนายกคนหนึ่งจะมาคุมกระทรวงต่างประเทศ
อืม ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าโดยเงื่อนไขเนี่ยคงไม่ใช่ในส่วนนั้น
ครับ
สองเนี่ยการเจรจาระหว่างประเทศในบทบาทของกตเนี่ย ไม่ได้ผูกติดอยู่กับตำแหน่งรองนายกคือพูดง่ายๆคือการเป็นรองนายกไม่ใช่ข้อได้เปรียบในการเจรจาระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
นะครับสามรองนายกนะครับมีงานรับผิดชอบค่อนข้างมากผมเชื่อว่าคุณดนัยคุณวรัตน์ทราบดีว่ารองนายกเนี่ยคุมบอร์ดต่างๆเยอะผม
ใช่ ค่ะ
ครับ
คิดว่าดีที่สุดเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ควรขึ้นไปรับผิดชอบพวกงานบอร์ดที่เป็นอะไรฮะบอร์ดโน้นบอร์ดนี้เพราะเรื่องต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่
ครับ